ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตาทวดทุกท่านที่เข้ามาดูช่อง FLTN ของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีคำนวณ pen กับ P bonus แบบอย่างง่ายนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมอย่างแรกที่เราต้องรู้เลยคือสูตรคำนวณของตัว damage ของเรานะครับคือตัว PX หรือ MX นะครับผม PX หรือ MX ต้นเอามาคูณกับ P-pen ที่ลบด้วยเกราะศัตรูนะครับผมเป็นตัว Final P Def เอามาคูณกับตัว Final P Bonus นะครับผมแล้วหลังจากนี้ก็จะเป็นพวกธาตุขนาดอะไรต่างๆอีกนะครับผมแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงแค่ 3 รายละเอียดนี้นะครับผม PX P Pen กับ P Final Bonus ทำไม P Pen กับ Final P Bonus ถึงต้องเท่ากันผมเปรียบเทียบง่ายๆนะครับผมว่าระหว่าง 2 สมมุติ P Pen ผมมีแค่ 2 แต่ว่า Final Bonus ผมมี 4 2คูณ2คูณ4จะเท่ากับเท่าไหร่2คูณ2ได้ 4 ใช่ไหม4คูณ4ได้ 16เราจะได้ 16 นะครับผมอันนี้คือ Pen เรามี 2แต่ว่า Final P Bonus เรามี 4 นะครับผมแล้วถ้ามันเท่ากันจะเป็นยังไงนะครับถ้ามันเท่ากันจะเป็นอย่างนี้ตั้งต้นเรา2คูณ3คูณ3จะเท่ากับเท่าไหร่2คูณ3เป็นอะไรเป็น6 6คูณ3เป็น18เห็นไหมครับว่าสัมประสิทธิ์ damage ที่ออกมาในครั้งสุดท้ายเนี่ยมันต่างกันถ้าเท่ากันมันจะได้ที่จำนวนเยอะกว่านะครับอันนี้รวมถึงตัว PX ต้นด้วยนะที่ผมบอกว่าใส่ของอย่างนี้ PX ต้นผมยังไม่พอคือมันเป็นเพราะแบบนี้นะครับเราต้องเฉลี่ยค่าให้เท่ากันนะอันนี้เราจะไม่พูดถึงสูตรคำนวณ P pen ใหม่นะครับผมที่ถ้าใคร P pen หักลบเกาะแล้วได้เกิน 150% เนี่ยมันจะได้ความแรงเป็น2เท่านะครับผมได้ความแรงเป็น2เท่าสมมุติว่า 150% แรกของ P pen ที่เป็นโบนัสหักหลังหักเกาะนะครับผมหลังจาก 150% แรก 1% จะมีค่าเท่ากับ 2% งงไหมถ้างงในไอสูตรคำนวณใหม่เดี๋ยวผมแปะลิงก์คลิปของคุณอะไรสักอย่างใน YouTube เดี๋ยวผมไปดูให้อีกทีนะครับผมที่ผมไปดูมานะเดี๋ยวผมแปะตัวนั้นให้เพื่อนๆไปดูกันใต้คอมเมนต์นะครับผมสำหรับสูตรคำนวณ pen ใหม่อันเนี้ยมันสำหรับฮันสายนกนะครับผมที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเกาะต้นนะที่เราต้องลบเพราะว่ามันเจาะเกาะล้วนนะครับผมแล้วก็ตัวของสุลต่านนะที่แบบบิ้วของได้แบบเวอร์ๆจะต้องใช้สูตรนี้นะครับผมซึ่งการบิ้วของของเขาจะไม่เหมือนของเรานะต้องพูดประมาณนี้ส่วนมาดูของที่ตัวผมกันก่อนเลยตัวผม PX ต้นมีอยู่ 13,000 P pen ของผมมีเท่าไหร่ 54.78 Final P pen ผม 50.4 54.78 บวกกับ 50.4 เท่ากับ 105.18 นะครับผม 105.18 คือ P pen ของผม P pen ผม 105.18% แล้วที่ผมบอกว่าวันนี้จะมาสอนคำนวณ pen แบบง่ายนะครับผมแบบง่ายที่สุดคืออะไรคือคำนวณกับตัวเราเองนะครับ เพราะว่าเฉลี่ยบอสโลกอะไรเงี้ยหรือว่าคนอื่นถ้าเราบิ้วของตามเวลโลกนะครับผมเนี่ยถ้าเราแบบว่าตัวละครเราตามเวลโลกหรือว่ามาประมาณนี้นะจะมี P-Def เท่าๆกับเราเนี่ยแหละถ้าเป็นอาชีพเรานะครับผมอันนี้คือไม่รวมพระวิทย์นะเดี๋ยวพระวิทย์เราก็ต้องคำนวณอีกแบบนะครับผมสำหรับตัวเราเนี่ยมี P-Def อยู่ 45.44 บวกกับค่านี้นะครับบวกกับ 26.4 45.44 บวก 26.4 ได้ 71.84 นะครับผม 71.84 P-Def ของผม 71.84 หักลบกับ pen ผมเนี่ยจะได้เท่าไหร่ P pen หลังลบ P def 33.34 P pen ที่เหลือถ้าผมตีตัวผมเองนะถ้าผมตีตัวผมเอง P pen ผมอะจะมีโบนัสเหลืออยู่ 33.34% นะครับผมแล้วมาดู P โบนัสผม P โบนัสผม 42% P โบนัสผม 42% เห็นไหมถ้าเราจำข้างต้นได้เนี่ยคือถ้า2ตัวเลขนี้เท่ากันหลังหักลบ def เนี่ยจะแรงกว่านี้นะครับแปลว่าอะไรแปลว่า pen ผมยังไม่พอนะครับผมเห็นปะอันนี้คืออธิบายแบบง่ายๆนะขนาดผมตีตัวผมเองอะ pen ผมยังไม่พอเลยแล้วถ้าไปตีพระอะไรเงี้ยผมต้องบิว pen ขึ้นอีกนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู stat พระวิทย์ในกิลผมนะครับผมคนนี้คือของโหดมากนะนี่คนนี้เลยถ้าจำไม่ผิดเขาเปิดของอยู่นะครับนี่ครับเนี่ยเป็นเซตเมอร์ฟี่ด้วยมาดูการ P-Def เขาจะอยู่ที่ 69.5 เปอร์นะครับผมแล้วก็ตัวไอ้นี่จะไม่มีนะ Final P Damage ไม่มีนะเพราะใส่เซตเมอร์ฟี่นะครับอันนี้คำนวณง่ายเลยก็คือแค่ 69.5% นะครับผมแล้วก็พิมพ์ไปเลย 69.5 นะครับลบ pen เรา 105.18 นะได้เท่าไหร่พอๆกับ P-Def เราเลยนะเนี่ยจริงได้เท่าๆเดิมนะครับผมเพิ่มมาเท่าไหร่เพิ่มมา2เพิ่มมา2นะครับผมก็เป็น P pen เราเนี่ยจะมีประมาณ 35 ถ้าตีพระวิทย์นะครับผมใส่เซตเมอร์ฟี่นะห่างกันแค่7หน่วยนะครับผมถือว่าก็โอเคอยู่นะแต่ถ้าพระตัวเมื่อกี้ใส่เซตวา P-Def เขาจะมีประมาณ 90% 90-100 เปอร์นะเพราะว่าผมเคยส่องนะครับผมแล้วถ้าอย่างเงี้ยถ้าเขาใส่เซตเมอร์ฟี่มาแสดงว่าสายเจาะก็จะตีแรงขึ้นหรอก็ไม่ได้แรงขึ้นหรอกนะครับเพราะว่าตัว PVP Damage Reduction เนี่ยของเมอร์ฟี่อ่ะมันจะทำให้มันจะคิดแบบว่ารวมเลยนะครับผมเนี่ยว่าสมมุติเราแบบว่าสูตรสำเร็จแล้วอ่ะว่าเราได้ damage เท่านี้มันหักไปเลย 26 เปอร์เซตเมอร์ฟี่เนี่ยยังไงพาก็ต้องใส่นะครับผมแต่คือสายเจาะจะตีเซตเมอร์ฟี่แรงกว่าสายอื่นนะครับเพราะว่านี่แหละครับเพราะสูตรคำนวณ pen แบบอย่างง่ายเนี่ยอย่างง่ายเลยยังไม่ต้อง150 เปอร์เลยแค่คำนวณอย่างง่ายนะครับ pen ก็คือสายเจาะทุกอย่างนะคือจะได้เปรียบสายคีไปแล้ว1ก้าวถ้าตีเมอร์ฟี่นะครับผมประมาณนี้สำหรับสูตรคำนวณ pen แบบอย่างง่ายนะ pen กับ P-Bo นะครับผมส่วนตัว P-Act เนี่ยเราก็ดันขึ้นมา เราก็จำเอาอะครับว่า PX เราควรจะเท่าไหร่นะว่าในอย่างผมเนี่ยถ้าใส่เซต50 3 ชิ้น PX เราควรจะอยู่สัก10,000 12,000อะไรประมาณนี้ถึงจะใส่แล้วแรง ผมก็พอจะจำบ้างนะครับผมว่า PX ต้นเราต้องเท่าไหร่นะ ส่วนสำหรับคลิปวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหรือยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ